Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว 71 หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว www.bodog888.com โบนัสสมัครใหม่จุใจ 200% โบดอกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 17 ปี ฟัน 88 สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน 88 รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ พบกับผมนะครับกับรายการ Rakball Live นะครับประจำวันอังคารนะครับที่วันนี้วันที่ 17 นะครับ มกราคม 2555 อยู่กับผมทิงมุมธงนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาดูที่ผลฟุตบอลที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับเป็นคู่ Monday Night นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ทีมกองแช่งนะฮะก็ผิดหวังไปตามๆกันนะเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ บุกมาเฉือนเอาชนะวีแกนไปได้1-0 โดยเกมนี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยได้ประตูชัยจากลูกโขกครับประตูโทนนะครับจากเอดินเซโก้นะครับในนาทีที่ 22 ก็ช่วยให้แมนซิตี้เก็บ 3 แต้มเต็มนะครับตอนนี้ก็นำจากฝูงต่อแล้วก็หนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์เนี่ยหนีห่างไปเป็น 3 แต้มนะครับแล้วก็แข่งเท่ากันอยู่ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนแมนซิตี้นะฮะ ส่วนอีกผลฟุตบอลอีกรายการนึงครับเป็นกันโชซีเรียอานะฮะ นาโปลีนะครับเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอนะครับโบโลญญา1-1นะครับโดยโบโลญญาเนี่ยขึ้นนำก่อน ส่วนนาโปลีได้ลูกตีเสมอจากลูกจุดโทษนะครับของคาวานี่นะฮะตัวนี้ก็ยังยิงได้สม่ำเสมอก็ช่วยให้นาโปลีไล่ตีเสมอ1-1ตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางกันโชซีเรียอานะครับ หลังจากผลฟุตบอลนะมาดูข่าวคราวทางฝั่ง พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอีกนิดหนึ่งครับเป็นข่าวของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นทางการแล้วนะครับได้เปิดตัว แกรี่เคฮิลนะครับกองหลังที่ซื้อมาจากโบตันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ประเดิมนะครับสวมเบอร์ 24 นะ ก็แกรี่เคฮิลนี่ก็เป็นกองหลังของโบตันนะครับก็มีข่าวว่าจะย้ายมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจนสุดท้ายมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เมื่อวานนี้นี่เองนะก็เกมล่าสุดนะครับที่ เชลซีเอาชนะซันเดอร์แลนด์1-0เนี่ยแกรี่เคฮิลก็ไปนั่งชมเกมในนัดนั้นด้วยนะฮะ แกรี่เคฮิลจะได้เบอร์ 24 นะครับเราตกลงสัญญานะครับค่าตัวอยู่ประมาณ 7 ล้านปอนด์ก็ตกเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 350 ล้านบาทนะฮะตอนนี้ก็มี สำหรับเชลซีเนี่ยก็มีนักเตะของอังกฤษอยู่ในทีมเนี่ยก็ถ้านับหลักๆเนี่ยก็น่าจะ 5 คนแล้วนะ เขาบอกว่า แกรี่เคฮิลเนี่ยเป็นนักเตะคนที่5ต่อจากจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์แลมพาร์ดแอชลีย์โค แล้วใครอีกอะแดเนียลสเตอร์ริด ซึ่งเจ้าตัวพร้อมที่จะลงประเดิมสนามให้กับเชลซี ในนัดที่จะพบกับนอริชซิตี้ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคมนี้นะครับก็จะลงสามารถลงเล่นใน FA คัพด้วยรอบ 4 ที่จะพบกับคู่ระหว่าง มิลตันคิงดอนนะครับกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ที่จะเตะ กันใหม่ในคืนนี้นะฮะก็ใครชนะก็จะไปพบกับเชลซีแกรี่เคฮิลก็มีโอกาสที่จะลงเล่นในบอลถ้วยด้วย แล้วก็บอกว่าไม่แน่นะครับ หลังจากการมาของแกรี่เคฮิลเนี่ยถ้าไม่ได้ยินคู่กับจอห์นเทอร์รี่ก็อาจ จะเป็นความซวยของจอห์นเทอร์รี่นะครับก็อาจจะมีการ drop จอห์นเทอร์รี่และให้แกรี่เคฮิลเป็นตัวจริงก็ได้อันนี้ก็ต้องรอชมกันอีกทีนึงครับว่าการจัดทีมของโบอาสเนี่ยจะจัดทีมยังไงก็แฟน เชลซีก็หลายๆคนก็คงลุ้นนะครับว่าอยากให้แกรี่เคฮิลยืนคู่กับจอห์นเทอร์รี่มากกว่านะ หลังจากข่าวของเชลซีมาดูข่าวของคนนี้บ้างครับคริสโตเฟอร์แซมบ้านะครับตอนนี้ก็หมดใจกับแบล็กเบิร์นแล้วครับเป็นกองหลังของแบล็กเบิร์นเหมือนกัน ก็ตอนนี้เขาบอกว่าขอ ขึ้นบัญชีย้ายก็เป็นเรื่องครับสำหรับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนนี้ก็อยู่โซนท้ายตารางครับอยู่อันดับที่17 18 19ก็ยังไม่พ้นโซนอันตรายเพราะว่าคะแนนยังสูสี กันอยู่นะครับสำหรับทีมที่จะตกชั้นนะครับคริสโตเฟอร์แซมบ้ากัปตันทีมของแบล็กเบิร์นก็ออกมาประกาศบอกว่าอยากจะย้ายทีม ส่วน ทีมที่สนใจอยากจะได้ตัวแซมบ้าเนี่ยก็มีหลายทีมนะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เขาบอกว่าที่มาแรงก็จะเป็นไก่เดือนทองนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของแฮร์รี่เรดแนปก็อยากจะได้ตัวแซมบ้าตัวนี้ไปด้วยนะ หรือว่าควีนแบล็คเรนเจอร์ แล้วก็มีปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทีมมหาเศรษฐี จากฝรั่งเศสก็อยากได้ตัวแซมบ้าไปด้วยเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าน่าจะจบภายใน มกราคมนี้นะครับมีเวลาอีกประมาณ15วันนะฮะก็น่าจะมีการซื้อขายกันเสร็จเรียบร้อยแต่ผมว่าลักษณะนี้ แฮร์รี่เรดแนปเนี่ย มีภาษีที่จะได้ตัวแซมบ้ามากกว่านะครับสำหรับสเปอร์เพราะมีโอกาสเล่นถ้วยยุโรปด้วยแล้วตอนนี้อยู่อันดับ3ต่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้สเปอร์อยู่อันดับ3หลังจากข่าวคริสโตเฟอร์แซมบ้าก็ มาปิดท้ายที่นิดนึงครับข่าวที่เกี่ยวข้องกับข่าวไทยนะฮะก็เขาบอกว่า บางยีนะครับหรือว่า วรวีมักกุดีนะครับนายกสมาคมฟุตบอลไทยก็ได้พูดคุยกับพ่อของปาร์คจีซองนะครับ ก็คือนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บอกว่า ปรึกษาหารืออยากจะเชิญตัวของปาร์คจีซงเนี่ยมาเตะ ในฐานะของทีมออลสตาร์หรือว่ารวมดาราของเกาหลีใต้นะครับที่จะไปเตะกับรวมดาราของไทยลีกในรายการนี้จะเป็นการเตะการงานกุศลนะครับเพื่อที่หาเงินมาช่วยเด็กกำพร้าที่ในไทยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูข่าวนิดนึงครับเขาบอกว่ายืนยันวันที่ เขาบอกว่านัดพิเศษเนี่ยจะยืนยันวันที่23พฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะฮะ แน่นอนแล้ววันที่สนามศุภชลาศัยเป็นวันที่23นะฮะ ก็ต้องรอดูคำตอบรับของพักจีซองนะฮะว่าจะมามีเวลาว่างมาเตะให้กับทีมชาติไทย รวมดาราไทยลีกเราหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่า งานนี้ออสตา ของเกาหลีใต้เนี่ยก็คือนักเตะที่ไปเตะในยุโรปนะฮะก็มีหลายคนพักจีซองใครกับ จีดองวอนมีหลายคนเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะที่ไปทัวร์ในยุโรปนะฮะก็ต้องรอดูว่าเขาจะตอบตกลงมาหรือเปล่าแต่ทางนี้ทางนั้นน่ะทางเราเนี่ยบางยีบรวีพักดีก็ยืนยันแล้วว่าวันที่23พฤษภาคมเนี่ยจะมีการเตะแน่นอนนะฮะก็ต้องรอดูอีกทีนึงก็ ถ้าใครได้เป็นแฟน K-POP เนี่ยก็ชอบนะอย่างผมก็ชอบสไตล์การเล่นของนักเตะสมนะเพราะว่าขยันขยันเล่นนะก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง ก็สำหรับวันนี้ก็ข่าวคราวก็อัปเดตให้ฟังเท่านี้นะครับเพราะอยู่คนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตข่าวคราวกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.